สวัสดีครับ
ว้าวเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับโทรติดด้วยน้อง Arty สบายดีนะ
สบายดีครับทุกคนค่ะมานี่ฟังก่อนเรากำลังอยู่เรากำลังคุยกับแอร์โฮสเตสไม่ขอโทษค่ะเรากำลังคุยกับสจวต เบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับผมพี่อเล็กซ์ขวดที่เป็นFC Arty มาตั้งนานแล้วมากๆเลยสวัสดีครับพี่อเล็กซ์ขวดสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนก็พี่ขวดเนาะพี่อเล็กอยู่การบินไทยนะครับต้องบอกว่าขอชื่นชมน้อง Arty มากๆเลยนะครับพี่ขวดนี่เป็นแฟนคลับน้อง Arty ตั้งแต่ไลฟ์แรกเลยมั้งตั้งแต่สมัยนู่นนะครับน้องฟ้าใส
ฟ้าใสจำได้จำได้ที่จำได้ครับผ้มจำได้อืม
ได แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับพยายามโทรหาน้อง Arty มา2วันแล้วก่อนหน้านั้นก็ติดตามน้อง Arty ตลอดเลยนะครับทุก ทำความสุขให้กับพวกเราทุกคนเลยนะครับทั่วโลกเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับน้องเป็นคนมีพรสวรรค์มากๆขอชื่นชมนะครับน้อง Arty มาเรามาคุยเรื่องน้องวีนาแป๊บหนึ่งเนาะพี่ขวดก็เป็น FC ตัวยงเลยแหละบอกอย่างนี้
อืมอ่ะ
พี่ขวดผิดหวังเนาะเสียใจตอนที่ว่าพลาดครั้งแรกก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่พออแมนด้าจับมือนั้นพี่ขวดเชียร์ น้องวีนานะแต่เราก็ทราบดีเนาะว่า ตอนนั้นน่ะทีมอาจจะยังไม่สมบูรณ์เนาะเราต้องยอมรับว่า
ครับผม
อแมนด้าทีมภูเก็ตเขาแข็งแรงจริงๆแล้วก็
อืม
พอน้องประกาศแต่งงานโอ้โหเหมือนเราอกหักไปด้วยเลยเนาะกับใครหลายๆคนในห้องนี้แล้วก็ทั่วโลกนะที่คิดว่าเรา หมดโอกาสที่เราจะ ลุ้นมงสามเนาะ Arty เนาะพี่ขวดคิดอย่างนั้นนะตอนนั้น
จริงๆ อกหักปนกับดีใจเนอะเสียใจปนอกหักปนกับดีใจกับน้องด้วยแต่ว่าก็แบบว่าเสียดายใช่ครับพี่
ใช่ใช้คำว่าเสียดายกันแล้วกันเนาะแล้วก็
อืม ใช่
เราก็ดีใจสุดๆเลยตอนน้องที่บอกว่าจับมือกับแม่เอมหนึ่งแล้วเราก็รู้กันเนาะว่าผลงานของแม่เอมทีมภูเก็ตตอนส่งอแมนด้าเนี่ย
อืม
โอ้โหเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเนาะแล้วก็ขอบคุณน้อง Arty มากๆเลยที่โรงแรมกีตาร์นั้นเนาะพวกเรานี่แบบแทบจะเรียกได้ว่าอยู่กินนอนอยู่กับ Arty เลยนะลงขึ้นลงขึ้นลงเนาะสุดยอดมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
เราก็เห็นทีมครับเราก็เห็นทีมงานของ
อืม
TPN ด้วยเนาะแล้วก็ทีมภูเก็ตที่ไปสนับสนุนน้องอแมนด้าตอนนั้นก็เลยคิดว่าปีนี้นะครับทุกคนเราต้องชื่นชมอวยกันให้ถึงที่สุดเนาะเราเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะความสุขของเราในการเชียร์มงที่3เนี่ยมันสุดๆแล้วล่ะ
อืม อืม อืม
เราก็จะพูดถึงคนอื่นๆเราก็มีศักยภาพหลายๆคนเนาะแต่ว่า
ครับผม
ถ้าเรามองตามเนื้อผ้าเนาะอย่างที่ Arty เคยพูดทุกๆคนที่อยู่ ในไลฟ์ Arty หลายๆครั้งนะครับจนกระทั่งตอนนี้นะครับก็
ครับผม
เราก็เห็นนะครับเนาะว่าน้องวีนาเป็นยังไงเนาะเราไม่ต้องอวยเยอะว่าน้องวีนาพัฒนาไปขนาดไหนเราเห็นกันอยู่แล้วล่ะนะครับ
ครับผม อืม อืมครับผม
แต่ทีนี้เนี่ย ที่เราโทรมาเนี่ยเราก็อยากจะเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับเนาะให้น้องวีนานะครับ ถึงมงสักทีเนาะแล้วก็พวกเราจะได้มีความสุขกันนะครับ
ครับผม
อ่ะน้อง Arty มีอะไรถามพี่ขวดบ้างไหม
ณตอนเนี้ยพี่ขวดคิดว่า ใครใครนำใครใคร เป็น front runner ใครตามอยู่พี่ขวดวิเคราะห์ได้ไหมครับณตอนนี้พี่ขวดให้ใครครับ
ได้ได้ได้พี่ขวดบอกได้เลยว่าถ้าดูจากทีมงานเนาะที่มันสว่างที่สุดก็ต้องเป็นน้องวีนาถูกไหมครับแล้วก็ขยันปล่อยแล้วอย่างวันนั้นที่เราอุ๊บกันไว้ก่อนถูกไหมที่แม่เอ็มบอกจะต้องมีอะไรอีกเนาะในการถ่ายหนึ่ง
อ่า อ่า
portrait เนี่ยมันไม่ใช่ที่เขาจะเก็บไว้งานเดียวถูกไหมเนาะอันนี้เราอุบไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะปล่อยอะไรมาอีกนะครับเนาะ
ครับผม อืม อืม
เราพูดได้ไหมน้อง Arty
ได้เลยครับแล้ว
เราเดา เออเราเดากันได้เนาะ
อ่ะ เดาได้ครับคืออะไรคืออะไรพี่ขวดขอเดาขอเดาเดามาคืออะไรครับคืออะไรครับ
อืม เออ เหรอ พี่ขวดว่าเรื่องทรงผมนะน้องวีนาเนาะเราคิดว่าทรงผมน้องวีนาทรงไหน
อ่า
ฉ่ำที่สุดอ่ะเนาะ
อันนี้น่าคิด
ใช่ไหม
Arty ขอพูดก่อนนะ Arty คิดว่า
อืม
วีนาเหมาะกับการรวบมากที่สุดส่วนตัว Arty นะครับ
ใช่อย่างป้าพนิดาพูดวันนั้น
Arty คิดว่า Arty คิดว่าพอวีนา
อืม
ทำฟาร่าแล้วอะ character ของวีนาดูหายไป
ใช่
แล้ววีนาจะกลายเป็นเหมือนมิสมาเลเซียมิส เหมือนมาเลเซียปีของไลล่าโลเปส แต่ว่าพอวีนารวบปุ๊บเขาสามารถโชว์
อืม
jawline โชว์ cheek โชว์ไหปลาร้าโชว์บ่าไม่มีอะไรมาแย่งซีนเขาตรงนั้นเพราะเขาทำฟาร่าปุ๊บไอ้ตรงฟาร่ามันจะมาแย่งซีนทันทีเลยมันจะทำให้ character เขาหายไป
ถูกต้องเพราะว่า
Arty ก็เลยชอบรวบ
ใช่
มันจะแบบว่าสะพรึงที่สุด ส่วนตัวนะครับผม
เหมือนกันเหมือนกันพี่กด
ใช่ไหมครับ
ชูใช่พี่กดไม่ค่อยได้เห็นวีนาเห็นรูปผมเนาะไอ้สมัยก่อนๆ2
อืม
ปีที่ผ่านมาตอนประกวดนั้นเนาะแต่พอมันรวบรอบนี้โดยเฉพาะเรื่อง
ครับผม
body เนาะฟิตแบบ firm มากๆแล้วโดยเฉพาะ
อืม
พาลาทิสอะไรอะคลาสอะไรที่วีนาทำอยู่ทุกวันนี้โอ้โหเห็นรูปภาพตอนล่าสุดเห็นกล้ามขาเนาะพี่กวดนี่บอกได้เลยว่าเป็นแฟนนางงามมาก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าใครเนาะพี่กวดดูตั้งแต่โอ้โหขาวดำมั้งครับทีวีช่องเจ็ดเนาะสมัยนั้นนะ
อืม ใช่ อืม โอ้ยพี่ขวดเดี๋ยวก่อนนะวันหลัง Arty ขอ phone in หน่อยเล่ามาตั้งแต่สมัยสร้างกรุงเลยทานทิพย์พงศ์สุขเล่าไล่มาชุติมานายนา
ได้เลย
พี่ขวดต้องเล่านะว่าใครเป็นยังไงนะพี่ขวด
ได้เลยท็อป
Arty ขอนะวันหนึ่งนะ
เออ ได้ครับเออพี่ขวดก็เป็นกูรูนางงามคนหนึ่งแหละแต่เราก็ไม่ได้แสดงออกด้วยเราก็ชื่นชมใน passion ที่เราชอบเหมือน Arty อย่างเงี้ยชอบนางงามเนาะเราก็ชอบเสียงเพลงเราก็ชอบนะครับ
อืม ใช่รุ่น Arty ว่ารุ่น
แต่ว่าอุ้ยหาโอกาส
โอ้ยรุ่นเรานี่คือเล่าได้เลยตั้งแต่สมัยสร้างกรุงเลยเล่าได้เลยพี่ขวด
อืม
Arty เชื่อ
ใช่นางงามจักรวาลที่บอกมันเลยเนาะรุ่นไหนใครบ้างอะไรอย่างนี้เนาะพี่ขวดนี่ใจจริงแล้ว
<laughs> อืม
Arty เคยคิดเหมือนพี่ขวดไหมอะแบบว่าสมัยอย่างปุ๋ยอย่างเงี้ยที่แบบคะแนนมันเป็นจุดทศนิยมเหมือนโอลิมปิกกันนะเราจะมีโอกาสจะเห็นในยุคนี้ไหม Arty ยังไม่เคยมีใครพูดจุดนี้เลยเนาะ
Arty จะไลฟ์ทุกวัน
Arty ลองวิเคราะห์ซิ
Arty จะไลฟ์ทุกวันทุกวันแล้ว
Arty
Arty จะไลฟ์เรื่อง production เผื่อ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะเสียง Arty เบาเผื่อ
อืม
คุณแอนเขาแวะมาฟัง Arty เผื่อเขา
ถึงแน่นอนนะที่
เผื่อเขาจะ คิดว่าเออแฟนนางงามอยากให้กลับไปเหมือนยุคก่อนคือคะแนนขึ้นเดี๋ยวนั้นไม่ใช่มาแบบมาเซตคะแนนแล้วขึ้นปึ้ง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 เลยมันจะแซ่บกว่ามันจะสะใจกว่า Arty ไม่
ว่าแม้ยุคหลังนี้ไม่มีเลยเนาะ10
Arty ใช่
ปีหลัง
เพราะว่าป้าพอลล่าเขาเซตโชว์แบบนั้นครับผมแต่ว่ายุคคุณแอนเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผมอ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วใครตาม
มันไม่ทัน ครับ
แล้ว
พี่ขวดว่ามันไม่ล้าสมัยนะถ้าขึ้นจออย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มันสนุก bring back the memory ค่ะการประกวดนางงามจักรวาลมาปีละครั้งเอง
อืม
พี่แล้วพี่ขวดว่าใครตามตอนนี้อยู่ครับใครตามครับเบอร์หนึ่งไอวีนาแล้วเบอร์สองครับ
ใช่ อ่ะ ถัด พี่ขวดแอนโทเนียเนี่ยพี่ขวดขอข้ามไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขวดจะพูดตอนหลังพี่ขวดชอบเจสซี่นะเจสซี่นี่ก็
อืม
มาไม่มามาไม่มาจนตอนนี้พี่ขวดเฉยๆแล้วสำหรับเจสซี่พอมามันก็รู้สึกเรารอจนแบบหมดความ อยากที่เราอยากจะเห็นแล้วว่าแล้วก็แต่ก็ประมาทไม่ได้นะเจสซี่ก็เริ่มปล่อยของมาแล้วนะเรื่อง
อืม
เจสซี่เนี่ยพี่ขวดบอกได้เลยในฐานะที่เคยดูนางงามมาเนาะการเคลื่อนไหวของเจสซี่เนี่ยมันมีพลังดึงดูดอะไรแบบบางอย่างนะอ่ะถ้าให้พี่ขวดเทียบกับแอนโทเนียนะเวลาแอนโทเนียเดินกับเจสซี่เดินแค่3-4
อ่า
ก้าวเนี่ยพลังมันผิดกันเลยนะเจ
อืมอืม
อาร์ตี้ว่ายังไงเนาะ
Arty เห็นด้วย Arty เห็นด้วยครับเพราะว่าเจสซี่เขาออกงานบ่อยแบบเรื่อง
แต่
present ตัวเองเนี่ยเขาออกงานบ่อยกว่า
อืม
Arty คิดว่านะเขาก็เลยแบบดูแลดูมีอะไร
ถูก ถูก ใช่และที่สำคัญนะครับทุกคนเนาะทุกคนก็คิดเหมือนพี่ขวดคิดเหมือน
อืม
Arty เนาะ พลังทีมนะครับทีม support เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ
อืม
มางานมาด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เลยนะพี่ขวดบอกได้เลยนะครับ
อืม
ถ้ามี back ที่ดีมีทีมงานที่ดีมีข้อ
อืม
แก้ไขบกพร่องปรับปรุงแปะตรงนู้นแปะตรงนี้ปั้งให้ ทีมดีแล้วก็ตัวนางงามดี
อืม
รวมไปทุกอย่างเนาะเสื้อผ้าหน้าผมการตอบคำถามอะไรเงี้ยมันจะส่งเสริมเนาะเราดูอย่างยุคของเวเนซุเอลาเมื่อสัก10-20 ปีที่แล้วเห็นไหมทำไมเขาได้มงได้มงกันบ่อยๆเพราะว่าเขามีโรงเรียนสอนมาตั้งแต่เด็กถูกไหม
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้เนี่ยประเทศอื่นๆเขาก็เริ่มมีตามเนาะอย่างฟิลิปปินส์มีอะไรก็มีหมดนะครับ
อืม
ประเทศไทยเราถ้าสมัยก่อนเราทำแบบนั้นนะโอ้เราได้มงสามไปก็ตั้งนานแล้วนะครับ
จริงพี่ขวด
ตามจริงเนี่ย
อืม
ถูกแล้วที่ว่าแม้เนาะ
อ่ะแล้วคน แล้ว คนที่สามอะครับมีใครบ้างครับพี่ขวด
อ่ะคนที่สามจริงๆอ่ะพี่กบเพิ่งเห็นน้องอะไรนาตาชาเมื่อวานนี้แวบเดียวเองเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่า
ที่มา น้องนาตาชาที่มาจากซานดิเอโกป่ะครับที่เพิ่งมาถึงเครื่องใช่ไหม
ภาพเคลื่อนไหว ใช่ใช่
ที่เปิดรูปก่อน
ใช่มีคนใช่แล้วก็สูงด้วยนะครึ่งอะไรอะครึ่ง เออยุโรปอะโปแลนด์ไหมหรืออะไรสักอันไหม
ก็ ได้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 นี่คนนี้
เออ อะไรสักอย่างเนาะเขาสามชาติใช่เขาสามชาติผสมกันนะที่คนนี้ก็น่าเกรงขามนะเราลองดูดีๆอ่ะ
คนนี้ใช่ป่ะ อืม อืม
กองทองนี้ก็
อืม
สวยสเปคฝรั่งนะครับสเปคฝรั่งเดี๋ยวเรารอดูเพราะว่ากองทองเอสอ่ะที่พี่กดจะไม่แม่นว่ากองทองเคยมาปีใครนะที่
คนนี้คนนี้คนนี้สวยสวย อืม ปีใครชุดว่ายน้ำปีมาริยาป่ะครับที่เป็น
ไม่ใช่ก็ เออใช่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 นั่น
ชุดว่ายน้ำสะท้อน สะท้อนกล้องอะไรเงี้ยที่จำไม่ได้
ใช่
น่าจะเป็นอ่าฮะ
ใช่กองทองตอนนั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หน้าทรงสมองเนี่ยพี่กบว่าถ้าน้องบอกว่าอีก3-4
อืม อืม
ปีก็จะกลับมาถูกไหมให้เรียนจบก่อนที่อเมริกาที่รัฐอะไรสักอย่างเนาะนี่แหละนี่ก็พี่กบว่ามีสิทธิ์
อืม อืม
top 5 นะกองทองอ่ะทีนี้พี่กบขอพูดแอนโทเนีย
อุ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ อ่ะแอนโทเนียนะครับผมแอนโทเนีย
นะ โอเค ยังไงก็ตามพี่กบมั่นใจว่าวีนากับแอนโทเนียจับมือนะครับ แอนโทเนียเนี่ย
แรงมาก
ตอนเนี้ย
อืม
ใช่พี่กดฟันไปเลยแต่พี่กดก็ไม่กล้าฟันแบบวีนาไปเนอะเดี๋ยวจะหาว่าเหลิงแต่ใจจริงอะพี่กดเชียร์วีนาเต็มที่อยู่แล้วแต่แอนโทเนียเนี่ยตอนเนี้ยเริ่มมีปล่อยของมาแล้วนะครับดูสังเกตดีๆ
อ่า อ่า
คือ เราจะบอกว่ามันอีก2 เดือนถูกไหมกว่าจะเข้ากองก็เดือนกว่าๆเนาะตอนเนี้ยคอยจับตามองแล้วกันตอนเนี้ย เราจะเห็นคลิปที่แอนโทเนีย หยิบคำถามและตอบคำถามอ่ะทุกคนเคยเห็นกันแล้วเนาะ
อืม
พี่ขวดเพิ่งเห็นคลิปเมื่อวานนี้นะครับ
อืม อืม
เนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มปล่อยมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับอันนี้มันอยู่ที่เกมของกองนะครับเนาะ
อ่า ครับผมใช่
ส่วน แม่เอ็มก็พูดเป็นในๆเนาะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องบอกหมดทุกอย่างว่า
อืม
เราจะต้องทำอะไรบ้างเรื่องชุดราตรีเรื่องตอบคำถามเรื่องฟิตหุ่นเรื่องการทำผมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับเนาะแต่เราในฐานะที่เราดูนางงามกันเนาะเราก็
อืม พี่ขวดดูละเอียดมาก
โอ้พี่กดชอบดูอย่างเงี้ยเราก็ต้องดู
อืม
อย่างเงี้ยนะครับดูแล้วก็อ่ะ Arty ตอนนี้ Arty คิดว่า Arty พูดได้ไหมเนาะแบรนด์เสื้อผ้าชุดราตรีของเราตอนเนี้ย Arty คิดว่าแบรนด์ไหนมาแรงสุด
โอ้ใช่เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนก็จะเป็นพูดนะอย่างเมื่อก่อนก็เป็นอ่ะอาซาว่าเซอร์เฟส
อืม
ตอนนี้ก็จะเป็นวาเลนเทียอะไรอีกหลายอะไรกูตูต่างๆใช่ไหมครับ
อืมอืมใช่
อืม
Arty เห็นรูปน้องวีนาล่าสุดใส่ชุดสีขาวนี่ Arty รู้ใช่ไหมยี่ห้ออะไร
อ๋อเดี๋ยวก่อนกระโปรงลายลายสีเขียวเหรอครับใช่ไหมที่เขาถ่ายโชว์อยู่ครับ
ไม่ สีขาวเนี่ยล่าสุดเลยที่ในคลิปที่ you want to do this เนี่ยที่สามีวีนาพูดอะรูปตอนจบอะ
อ๋ออ๋ออ๋อชุดราตรี ไม่เดี๋ยวเอาที่เปิดรูปก่อนไม่ทราบครับผมพระตำรวจ
เออ Arty ไม่ทราบหรอ
นี่ป่ะ
พี่กดเห็นใน TikTok เหรออ่ะทุกคนคิดว่าทุกคนที่ฟังเนี่ยต้องรู้แล้วล่ะพี่กดว่านะพี่กดเห็นใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขวดครับชุดนี้เปล่าครับที่เป็นชุดราตรีสีขาวแล้วก็ใส่สะพายเนี่ยครับใช่ไหม่ฮะ
TikTok ใช ที่ TikTok
อุ้ยแต่ว่าชุดนี้สวยสว่ยจริงๆชุดนี้สวยมากสวยมากครับ
ใช ถ่าย portrait Miss Universe ได้เลยเนาะใช่
ขออภัยด้วยครับไม่ ทราบ จริง จริงสวยจริงอะไรจริง
อืม ชื่อนี้น้องฉลัด
ฮะ
ที่ ใช่พี่กดไปเห็นนะอ่ะทุกคนใน
เลิศ
ไลฟ์นี้จำได้ไหมจำอุ้ยเราพูดได้ไหมอ่ะไออีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่เป็นชุดเหมือนประกาศอะเห็นไหมนั่นแหละทีมเดียวกันนะ
อ๋อได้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 เอาสวยสวยจริงสวยจริง
ที่ พี่ขวดว่าน่าจับตามองใช่น่าจับตามองทีมนี้นะ
แบรนด์แบรนด์จลัดใช่ไหมครับ
ใช่ JARAS หรือไงเนี่ยนะครับ
อืม
ทุกคนลองดู Arty ลองมาเล่น
เลิศ
TikTok ดิอ่ะพี่ขวดขออนุญาตนิดนึงพี่ขวดนะเป็นคน recap ช่อง Arty แล้วไปลงใน TikTok พี่ขวดตลอดเลยเพราะว่าสโลแกนของพี่ขวดเนี่ยมีเกี่ยวกับขายออนไลน์เนาะงานปัจจุบันพี่ขวดแล้วก็ recap นางงามนะครับพี่ขวดก็เอาช่อง
ดีครับดีครับ
Arty
ดีครับ
แล้วก็แฟนคลับเยอะมากนะครับ Arty พี่ขวดขออนุญาตเนาะตอนยิ่งคุยกับป้าพนิดาอย่างเงี้ยครับพี่ขวดก็จะวันละคลิปสองคลิปอะไรเงี้ยที่ไลฟ์
เอาเลยเอาเลยพี่
Arty นี่แหละไปพูดนะครับ
Arty ไม่มีเวลาทำ TikTok เลยครับ Arty ไลฟ์ YouTube ก็2-3 ชั่วโมงแล้วที่ทำงานด้วย ยินดีครับพี่ขวดตัดไปเลยครับผมโอเคพี่ขวดครับเดี๋ยวคราวหลังมาคุยกับ
ใช่ ครับขอบคุณมากแต่ก็
Arty เรื่องนางงามสมัยสร้างกรุงนะพี่ขวดเนาะ
อ่ะ ได้เลยยินดีมากๆเลยโอ้โทรติดนี่ก็
สมัยสร้าง
ดีใจมากนะพี่กด save
อืม
ส่งบุญไปให้ Arty ทุกเช้าแล้วต่อจากนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคเอาให้ ครับยินดีนะทุกคนครับเราเชียร์กันต่อเนาะยังไงก็ติดตาม Arty ตลอดไปอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ Arty ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นี่อันนี้คือ พี่ขวดนะคะพี่อเล็กซ์ขวดพี่อเล็กซ์ขวดเป็นอดีตสจ๊วตการบินไทยที่ดู Arty มาตั้งแต่ปีฟ้าใส Arty จำได้เลยแกแซว Arty ตลอดเลยนะครับผม สวัสดีค่ะ